Yeah, the shining golden side. Let your inner spark ignite. Find your treasure, a growing bright. Reach out for it.
โอเคมาพบกับกูในช่องพารานอส ซึ่งจะมาต่อกันที่ตัวละครที่สามนะกับในเกม ลิเลเคิลนาโนฮะเอส กัน ก็ขออภัยที่แบบอาจจะมีเสียงรบกวนก็ได้ก็คือ ฝนตกตอนนี้ช่วงนี้ฝนตกหนักมากไม่รู้เป็นไม่รู้ทำไมจะเข้าหน้าร้อนละ โอเคเข้าเรื่องกันก็ตัวละครที่สาม ปึ๊บ สู้กับเอ่อตัวนี้ เริ่มเลย versus ตึ๊ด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 อ๋อตัวเวท คาถาเหมือนกันด้วย เปิดก่อนได้เปรียบอืมอืม อ๋อมันหลบ เฮียตีไม่โดนอ๋อโดนยิงแล้ว เอาไปกินอืมอืมอืม อืม ไหนลองโอ้ยโอ้โหโดนล็อกโอ้ อ๋อ skill นี้พุ่งเหรอแล้วนี่คืออะไร เป็นคล้ายๆสายฟ้าพุ่งเข้าไปเป็นเลเซอร์ เฮ้ยมันจะล็อกหลบได้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย combo combo อืมอืม ulti ปึ้งโดน นี่ยิงไปเลย มุราสกิปง ดาวไปดิ <laughs> มุราสกิ เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยไม่โดน อืมเคาน์เตอร์ เฮ้ย นี่ยุยชนพลัง อืมอืม อืมเอาเดเอาเดเอาเดเอาเอาเด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ เอาดิจะ พุ่งไปไหนพุ่งไปไหน อืม เล่นระยะไกลกันดีกว่าโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ แรงมากโอ้ยมันล็อกด้วย หลบได้ เอาทำไมไม่ยิงอ่ะชาร์จยิง เอาไม่โดนโอ้ยนี่ไง อันติ โอ้ยไม่โดนอ่า อ๋อ อันตินี่ มุราสกิ ปุ้ม โอเคก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน กับเกม ลิริคัลนาโนฮะ ขอขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามมาด้วยนะครับ